โยนละโยนละมีเหยื่อ ขนมปัง กดสต๊อปไว้ที่ล่ะ มาตกลุกไปเฮ็ดน้ำยาขนมจีนพี่น้อง ตกปลาดุกอีแม่บอกว่าปลาดุกอุ๋ยอยู่บ่อนี่มีอยู่ดอกว่าซั่นว่าจักสิมีตัวน้อยตัวหลาย เมื่อกี้ได้ไปแล้วเด้อตัวหนึ่งตัวบักใหญ่ ได้บ่ล่ะบิ๊ก3ตัว
นี่
ได้ส่ำใดแต่มันบักม่วงกะหล่ำมันมาบักม่วงกะหล่ำนะ
ไม่ที่สองตัวที่สองแล้วล่ะ เดี๋ยวไปรุ่นว่าเฮาสิได้ ปลาดุกไปเฮ็ดน้ำยาขนมจีนจักตัว ขนมปังได้พี่น้อง ยันขนมปัง ปิ๊ก ไปเลยปิ๊ก
โอ้ไม่ก็ไม่ก็
ไปยัง
ปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกโอ้
ยี่อันนี้ตัวไม่ใหญ่ปานใด
โอ้ไอเจก็สิ
ตัวที่สอง
เงียบเหงาเลยไอเจ
ผลงานผลงาน
ตัวที่สองมาแล้วจ้า
มึงผลงานเว้ยผลงานนี่ตัวแรก
<laughs> เป้าหมายคือ3ตัวนะคะ เดี๋ยวขอปลดปลากันด้วยพี่น้อง
นี่ตัวแรกนี่ตัวแรกนี่ตัวที่สอง
น้ำยาขนมจีนเขาอู้ มาไอ้บิ๊กไม่ปลดสิท้ายให้
ไปเลยนะ
สต็อป
ลายมือเราไว้
เดี๋ยวตัวที่3เสียบิ๊กตกเด้อ ตัวที่3แม่บอกว่าเอา3ตัว จังสีพ่อเฮ็ดน้ำยาว่าซั่น นี่เนาะ เป้าหมายของเราหมายของเรานะคะ เป็น บ่ออยู่นะ บ่อเล็กๆเป็นนี่เป็นบ่อพักน้ำ ไปดูไอ้บิ๊ก ตกตัวที่3จ้า คิดว่าสิได้ป่ะจ้า
ได้อยู่หรอครับประมาณสิได้ตัวใหญ่กว่านี้แล้วอ่ะ
บ่ สิเบิ่งฝีมือเด้อ
มาพี่น้องเอ้ย
<laughs> มาลุ้นตัวที่
มาลุ้นกัน
3ฝีมือไอ้บิ๊กฝีมือไอ้บิ๊ก ข้างหลังเป็นขอกงัวผลมาแล้วผู้หนึ่งมาแล้วผู้หนึ่ง ล้อวันนี้ล้อ ทาไอ้บิ๊กทาโดนแท้โดนแท้ตัวที่3อ่ะ <laughs> ไงคะคุณปานินได้ไหมคะ ได้ปะ
กับปลา ตะเพียน
ระวังตอด้วยนะ นู่นเลยฟากนู่นเลย ไอ้บิ๊กบอกขอไม้ที่สอง เอาไป ตุ๋ม
ไปเปิดน้ำ
พี่น้องขออภัยเสียงท้องห้อง <laughs> หิวข้าวแล้ว ไงคะ มีกระตุกกระติกไหมคะ ตัวที่สาม
มา เมื่อกี้
จังไหนเนาะไอ้บิ๊กจังไหนเนาะ เนี่ยเบิร์ดใหม่ที่สามแล้วมันบ่ของตัวที่สามน่ะ <laughs>
ไม่ได้
มันไหมย้อนไหม ตุ๋มผุน
มันเข้ามุมหมดแล้วมั้ง
ยัง ก็ยังรออยู่เด้อตัวที่สามก็ยังรออยู่เด้อ
แม่มีสองตัวพี่น้องเอ้ยมันเบิดบ้าน
<laughs> เพิ่นว่า มันแม่นอยู่บ่ว่าซั่นว่า สงสัยปลาสิเบิดบ่แค่นี้บ่สองตัวว่าซั่นแม่นอยู่บ่ ฝีมือแหมฝีมือแหม เสร็จภารกิจตัวที่สามเราก็สิไปเฮ็ดน้ำยาขนมจีนกันละพี่น้อง โอ้ยเพิ่นย้อนเขากอบัว ถ้าเบิ่งคนสิได้ลงน้ำเด้อถ้าปลาดึงเขากอบัวนี่ แม่นบ่ โอ้ยเงียเบิด สิเอาจนเงียเบิดพุ่นบ่ตกปลานี่นะ ได้แล้วไปเนาะแต้มที่สามน่ะถ่ายอยู่เด้อ
บ่ ไม่ได้กินง่ายดอก
<laughs> ได้ละลุ้นลุ้นลุ้นมาลุ้นมาลุ้นน้ำมาบิ๊ก เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม อุ้นปลาบ่อนคุกอยู่ทางนั้น อีหยังก็อีหยังก็
ไปตึกกลางกันอยู่บ่
ลุ้นลุ้นยืนขาแข็งแล้วเด้ทางนี้ยืนขาแข็งแล้วเด้ นี่ขนาดแค่ตอดได้ดิ ตอดแห้งบ่หัน
ยิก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 
ฝ้าวกระตุกเล่นวะ
คิดว่ามันคิดแล้ว
รอค่ะรอ
เอาครับมาแล้วครับ
อีหยังล่ะอีหยังล่ะ
มาแล้วครับ
อีหยังล่ะ
มาแล้วครับผม
วิ
อยากบอก
วิวิวิ
ครับไม่อยากพูดเยอะครับโอ้โหบอกแล้ว
<laughs> ตัวที่สาม <laughs> สำเร็จจ้าโอ้โหบอนบูบะบูบะ
เป็นไงครับพี่น้องพี่น้องแมวเออ
ระวังระวังเบ็ดหักจับปลา อีตัวที่สามสำเร็จจ้า จับปลายเบ็ดก่อน ในที่สุดนางก็ทำได้ <laughs> ไหนไหนหน้าคนทำได้เป็นไง
รอ
<laughs> เมื่อกี้ยืนตากแดดหน้าแห้งๆ <laughs> โอเคแสดงว่าสรุปว่าภารกิจนี้เฮาทำสำเร็จนะคะ ไป วันนี้ก็สิไปเฮ็ดน้ำยาปลาดุกต่อพี่น้อง ฮะ ได้แล้วป่า3ตัว สิเฮ็ดอีหยังสู้กินก็ปลาดุกนะ
เฮ็ดหยังค่ะ
คือว่าสิเฮ็ดน้ำยาขนมเส้น
อันนั้นค่อยเฮ็ด
เฮ็ดน้ำยากะทิเจ้
กินข้าวก่อนค่อย
มื้อนี้คุณแม่คือสวยแท้น่ะพุดพองขนาดเลยมื้อนี้ เพิ่นอยากอายเพิ่นอยากอาย ฮะ ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ